ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผมอิสานแบบบ้านบ้านครับมื้อนี้ เอาเซตเมนูหนึ่งปลานะครับผมหนึ่งปลา แกมผักสดนะครับเจียวพริกสดข้าวเหนียวแซ่บๆครับผม เดี๋ยวสิมาโขเครื่องมักปลานะครับผมหนึ่งปลาทับทิมครับมื้อนี้ นี่ครับกระเทียมนะครับผมพริก รากผักชีครับผม แล้วก็สิมีนี่ครับตะไคร้ซอยใบมะกรูด ตู้บ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวสิตำเครื่องให้ละเอียดนะครับ ตำเครื่องให้ละเอียดแล้วก็สิมักปลาครับ มักจากเครื่องสมองนะครับจังสินำไปหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตำเครื่องก่อนนะครับผม ใช่ครับพี่น้องเขาสิปรุงนะปลาเขาเห็นมาแล้วครับ เดี๋ยวเอา ใบเตยยัดใส่ก่อนนะครับผมหน่อยหนึ่ง ใบเตยเขาม้วนๆนะครับยัดใส่ครับ แล้วก็อีตู้บ้านเฮานะครับยัดใส่เข้าไปเพื่อความหอมนะครับกั้นข้าวจ้ะพี่น้อง ครับ นี่ก็เครื่องที่เขาตั้มนะครับ แล้วมีกระเทียมนะครับ กระเทียมพริกครับผม รากผักชีนะครับ เทียมพริกรากผักชีนะครับ อันนี้ตะไคร้เฮาไว้ทะล่องป้านะครับเวลาเฮาอันนั้นแล้ว เวลาเฮาปรุงแล้วนะครับ ดูดิก็โรยเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวขยำเครื่องครับ ตะไคร้ซอยนะครับนี่ พี่น้อง นี่ครับ เกลือครับ เกลือ1ช้อนชาครับผมใส่ไปเลยครับ อันนี้รสดีนะครับ รสดีก็ประมาณ1ช้อนตวงครับผมเฮ้ยไม่ใช่ซอสปรุงรสครับผมพูดผิดขออภัยครับ นี่ซอสปรุงรส1ช้อนตวงนะครับ ใส่ไป ผงนัว1ช้อนชาครับผมไปพอ ทีนี้เราก็ขยำนะครับผมนวด ให้เข้าเนื้อปลานะครับ ปีนนะครับ ครับ เข้าเนื้อปลานะครับผม ครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่มีใบมะกรูดด้วยนะครับผม สูดีใบมะกรูดแล้วเราก็เอาตะไคร้นี่รองนะครับรองปลามันจะได้ไม่ติดขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราไปนึ่งนะครับ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อปลาก่อนนะครับผม ครับวันนี้เราจะทำปลานึ่งนะครับ ชัดๆเลย ครับ เราปลาเราได้ เวลาแล้วครับลงนึ่งเลยนะครับผม นี่นะครับ นึ่งเลย ตอนนี้เรามีผักด้วยนะครับผักเราก็จะนึ่งนะนึ่งพร้อมปลาเลยประมาณสัก10 นาทีเราค่อยเอาออกนะผักครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ ผักนี่มะเขือนะครับผักกาดขาวกะหล่ำแครอทคะน้าบักบัวนะครับ ผักเยอะๆครับวันนี้ แล้วก็เราก็ปิดฝาครับผม20 นาทีนะครับ ปิดฝา รอปลาสุกนะครับผม พี่น้อง ปลาเขาก็สุกแล้วนะครับผม20 นาทีผ่านไปเรียบร้อยนะครับโอ้ยไอ้หอนๆนะผัก กับเปื่อยเรียบร้อยครับ ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ลอยกลัวไหมครับตัวนี้ครับ ไปเดี๋ยวเขาเสียใส่ถาดนะครับ วันนี้ครับเตรียมแจ่ว พริกสดนะครับ แจ่วพริกสดตำใส่แมงดานะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดพริกแดงครับผม น้ำจิ้มสองอย่างนี่แกมข้าวเหนียวครับ สารแบบบานๆครับมื้อนี้ ฝนตกลิ้นๆแน่นี่ครับกินป้าหนึ่งโอ้โหหอนๆนะครับผม ครับนี่ครับตัวใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวเอาพักใส่ถาดก่อนนะครับผม มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูปลานึ่งสมุนไพรนะครับปลาทับทิมครับพี่น้อง จิ้มแจ่วแมงดานะครับพริกสดแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกแดงนะครับ ผักหนึ่งครับ ผักต้มกับผักสวนนะครับถั่วผู้บักเขือครับผักชีไทย แครอทกาดขาวกะหล่ำครับผม ต้นหอมครับปลาทับทิมเขาครับสมุนไพรครับมื้อนี้แก้มข้าวเหนียวครับผมแก้มข้าวเหนียวนะพี่น้องเด้อ ปลาตัวใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ปลาตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเรา มาเทสกันเลยครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อเอาแรงน้ำกันครับส่วนน้ำ โอ้ยนัวๆพี่น้องมา จำเจียวจะข้ามก่อนครับ เจียวกับแซ่บด้วยครับผม ป้าของครับด้วย ป้านัววะ ป้า นัวพี่น้อง แซ่บแซ่บ จานแบบบานๆนี่พี่น้องเนี่ย ฝนตกกันมาเนี่ยไปใช้บ่ได้ กินข้าวเฮาหนึ่งป้าได้ครับ หอม หอมสมุนไพรครับพี่น้อง เอาน้ำกันครับ ตัวคือพี่น้อง เจียว ป้าครับ ใช่พี่น้องจ้า ข้าวเหนียว แล้วหนึ่งก็มีนะครับแล้วสดก็มี พี่น้องเกลือครับ กินน้ำกันมา สารแบบบ้านๆเท่าได้พี่น้องเด้อมันเนี่ย ป้าอู้ นัวครับพี่น้องนี่ เจ้าปลาหอมหอมแมงดาแห้งครับใส่ปลา ผมใช้แมงดาน้ำ ที่ฟุตก็แช่ครับ เราพูดพี่น้องเลย ครับพี่น้องจ้าจ้า จ้าครับ มา ป้ากับต้นใหญ่เลยพี่น้องนะ กินผู้เดียวผมหมดเนี่ย หอมตะไคร้หอมเป็นตัวครับใบเตย ผมเอายัดใส่มัน หอม ใบเตยยัดใส่ครับก็ตัวเจียวโอ้มีแต่แนวแสบๆพี่น้องเลย ครับ แซ่บดีพี่น้องนัวแห้งครับ สารแบบบานๆนี่พี่น้องเนี่ย ข้าวเหนียวครับ มื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวไว้เย็นเลย สวนตัวมันเนี่ย ไอ้ใช้บ่ได้พี่น้อง ฮะพี่น้องครับ ก็ไลค์เดี๋ยวพี่น้องที่ให้ครับผมก็จะขอปิดรายการสำนีก่อนนะครับผมขอฝาก เพจอีสานแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube กดถูกใจ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมนำเลยด้วยครับเด้อ ฝากติดตามเพจอีสานแบบบ้านๆนะครับผมก็สิลงคลิปให้มึงซุมือครับอยากให้ผมเฮ็ดเมนูหยังกินหยังให้มึงกับ ขอความ คอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยครับด้วยครับเพจอีสานบ้านๆครับผม ครับสวัสดีครับผม